สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ปัสสุขุสู่คน วันนี้สะทองกสิมา ขัวหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องเลย แกงหน่อไม้ขัวหน่อไม้อยู่นี่แหละเนาะ อยู่เพื่อนเพื่อนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย วันนี้เพิ่นกับบ่มีอัน คนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเพิ่นว่า คนงานเพิ่นกลับไปซื้อเครื่องซื้อของนำกัน เบิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิเป็นขัวหน่อไม้เกาะ หน่อไม้ขัว อยู่ในถุงนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลย จะต้องใส่ข้าวเบือก่อน ใส่ข้าวเบือลงไป ทางประตูก็สิมาแต่ตลาดแหละเพิ่นว่า จะได้ให้สะทองมาเฮ็ดกินค่ะ ใส่ข้าวเบือลงไปละ ขัวหน่อไม้เกาะ ตอนนี้ก็รอให้ มันเดือดก่อนจ้า ก็ต้องใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้ากับน้ำปลาร้าของแม่ตู้ต้มเองอันนี้ ใส่หลายแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันจืด โอ้ย จะเป็นฮ้อนคักฮ้อนแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแบบ อยู่เฮือนอยู่ซ่านบ่ได้ พร้อมใส่หมากแข้งนำเนาะ แกงหน่อไม้ทง แกงหน่อไม้เกาะ บ่แม่นขั่วดอกพ่อแม่พี่น้อง ถ้าขั่วสิบ่มีน้ำเนาะ วันนี้สาวทองก็สิบ่ได้ใส่เครื่องหยังหลายเด้อเนาะ ขั่วนะ ก็สิมีแค่ผักอันนี้พ่อแม่พี่น้อง ไปถ้าภาษาไทยว่าผักขึ้นฉ่ายเนาะ ไอ้ตั้งฉ่าย นี่ผัก อันนี้ผักแป้นบ้านเฮาฮ้อง ผักกะแยง ผักกะแยงคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็รอให้มันฟดก่อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะ กินน้ำจนสิเป็นลม ความมันฮ้อน ฮ้อนก็ว่าจะเป็น สิคนเลย ย่านข้าวเบือมันติด ฮ้อน ซิมก่อน ลูกสาวก็บ่สบาย จ้ะ จังแม่นฮ้อนคักฮ้อนแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนคือแบบ โอ้ ฮ้อนบ่พอ แล้วพุ่งใส่กันอีก แม่นฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน ดีเรา สาวทองสิใส่น้ำตาลแน่ กินน้ำให้ละบอย เพราะมันฮ้อนแฮงเลย ประเทศลาวนี่นะ ตอนนี้ก็สุกละ จะใส่ผักลงไปเลยบัดนี้ สาวทองก็ได้ คือได้ยินเสียงไผเนาะบัด เสียงไผเนาะ ได้ยินเสียงแมวมาใส่เนาะ แมวแมวอยู่ เสียงแมวอ่อมๆ มาเลย แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ขั่ว สิประมาณนี้แหละ หน่อไม้ เรียบร้อยจ้า ปิดแก๊ส ปิดฝา รอพ่อตู้มา
สบายดีไหมอ้วนนะลูก
ว้าย โอ้ย มันสิยากอยู่จัง เอ้า
เล่นสงกรานต์ได้ลูก
เล่นสงกรานต์ได้
ยังบ่ได้คล่อง
ห้องมีตู้สัก มีตู้เนาะ
ให้ไผก็บ่ได้สิได้นะ ให้ไผก็บ่ได้สิได้
ข้องหาเงินนะ อ่ะ ถึงเวลาเพิ่นกินแล้วตอนนี้ เลอ ยังซะนี่ ก็บ่กิน ยังเฮ้ยไม่ประทัดบ่
มันยังเหลืออันเดียวเลยเฮ้ย เอาจะคอยบอกกินยังเหลืออันเดียว มามา ไปกินมั่งค่ะ
เป็นนะเลอแซ่บบ่ นานเห็นบ่ เค็มไหมใช่คือได้ยินเสียงไออยู่สวนมีคนอยู่บ่ล่ะ
นะ เอาเลย มีเนี่ยว่ะ
ประตูเลย
เออ กินแล้วบ่ แซ่บบ่ลูก กินข้าวกับย่านะ อบยุ่มแท้ <laughs> บ่ได้แม่นเออ
จะไปเอาหน้าทางดวงคุณบ่เนี่ยมาแข่งอ่ะ
ฮะ แม่น หลายๆเลย
มีบ่
มันจะกินบ่
นี่หั่นละ กินอยู่กินก่อนยังอิ่มอยู่
มีไผฮดก็เป็นให้ที่
โอ้ยดกมาหาดก
ฝนตกแค่นั้นนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
มีแต่ยังแต่หมากอ่อนๆนะ เพราะว่าไปหาซื้อเหาะซื้อหอบ วานนี่ ถ้าประตูบอก
หอมใช้ไปตลาดแรกมองเดียว
เอาก็ย่างเหาะย่างหอบอยู่ย่างเจนั่นเจนี่เออ ฉันแหละว่าวละคัดอีก
บ่
เราบ่ได้อยู่เลย
เฮ้ยมันจะไม่แป้งนะ
อันหมากมันนั่นงั้นมีแต่ยังอ่อนอยู่ เสียง คือหมดสไลเดอร์สไลเดอร์แท้
เสียงก็คุ้นๆนะเสียงอันนี้
กินไหม
กินก่อนละอิ่ม
ปิดมา ปิดมานั่นแม่ที่เห็นว่าจะได้
กินแล้วจะบอกขวดแล้วกินได้
บ่ขวดแล้วกินนี้
มาแค่นั้นก็ปิดมาที่นั่นหาหกพวงแม่ที่เห็นว่าจะได้
กินน้ำลายโพด เมาน้ำ
เอาแล้วได้ก็ว่า
ไปขวดน้ำไม้น่ะกินน้ำเบิดขวดนึง
ไม่คือพูดอย่างนั้นไม่จานแท้
กินไม่ได้ลูกนะ
เจ้าไข่อยู่
เช้าจะกิน
ตัวน้องไข่
เช้าจะกิน
พังเสียงไปก่อนด้วย
พูดแล้ว
เพิ่นไปส่งเบิดแห้งเพิ่นไปส่งเพื่อนพอกดีน่ะ
มาน้องน้ำแล้ว
นั่นนะ
เดี๋ยวไปกินข้าว
ลูกสาวข่อยงามแท้นี่เก้าผมกา
หาตัวน้อย
คือนะนั่นน่ะเฮ็ดตาหวานอีกพุ่นนะพุ่นนะ ว้า
แผ่นเป๊
งาม
แผ่นเป๊ตัวน้อย
งามงามงาม
มันยายจะมาซื้อมาคืน
งามงาม ลูกสาวข่อยนี่ เก่งเก่งนะกินยากะง่ายซัก
เก่งแล้ว
กินยาอะไรนี่จักน้ำหูน้ำตาง่ายคือยังนี่ลูกข่อย
จังได้กะวิ่งเข้าไปได้นี่ ฮะ ถึงโทรชวนได้นี่ไปบ่
ไปแล้วคนกินยาเก่งปานนี้ สิบ่ให้เราไปหอยไปก็ข่อยให้หัวแล้ว
ไปบ่
ลูกข่อยปักเก่งหนึงนางเนาะ
คือปลาน้องกิงได้
หาของดองได้เจ้า
ไปเกลือปลาไปนกจอกเทพบ่
โอ้ยมีแหงเด้ มีแหงมีแหงใช้อัน กระมังพักเลยเจ้าคือบุกินเฉาเงิน
นั่งกำลังพักโอ้ยจะข้าวก็จะกะ
เนี่ย กระมังพักได้นี่
อืมอืม
เจ้าอยากสิก็ว่าบ่ยากดอกข่อย
กินแล้วตามคำแล้ว
พักฉลัดข่อยหั่นหั่นหั่นแล้วก็ขยำขยำให้กินแล้วแหละนี่
หมดใบ
บ่ได้แม่นอันหั่นเนาะไปเด็ดเด็ดเด็ดบนใบ
สวยออกอยู่นะ
เออ แซ่บอยู่บ่ ขั่วหน่อไม้ข่อย
อ้าว คือว่าถามมัน
สองคำเพื่ออะไร
เอ้า ข่อยบ่ได้ยินได้ มีแต่งึกหัวงึกหัว จักงึกวิชาง
เอา เขาว่าแซ่บ อยากเขาแห้งเจ้ากะ
ว่าแซ่บก็แซ่บเลย ว่าอยากเขาแห้ง
เอ้า เจ้า ข่อยว่าอยากเขาแห้ง เจ้าบ่ได้ยิน เขาว่าแซ่บแซ่บอยู่
ดีแต่ข่อยบ่ใส่ผักคะเนาะมื้อนี้ คนบ่กินผักคะก็มีเลย นี่เนาะ
เพราะว่ามันจะบ่กินค่ะ
ยาเพิ่นดิ เพิ่นน่ะบ่บอกว่า
ผิดกรรมบ่
มันได้กลิ่นมันก็มันเหม็น มันบ่อยาก
อันนี้เมื่อส่งไปเจ้าเลย
สองเที่ยวอะ
เที่ยวแล้วบ่
สองเที่ยวแล้วเนาะ พบกันกับเฮา ของเขามา ของเฮาไปอะเนาะ
ขายดีเด้อน้ำนะ มันฮ้อน
กันก็บ่ได้กิน เคยได้กินอะ
อิหยัง
ผักข้าว
กินแล้วมันบ่เหม็นนะครับ
แม่น อันกินมันน่ะเหม็นแท้ แต่พอกินแล้วมันบ่ได้เหม็นขนาดนั้น
แก้ว
น้ำแข็งก็บ่
ขายดีเนาะ
เอ้า มันฮ้อน มันฮ้อน
ไอ้บ่ทันนะ
บ่ทัน ต้องออกเอาอีก
เร่งซื้อเลย
ออกอีกจ้ะ
ออกไปเอา
เอาไปกินข้าวแล้ว
กินอย่างข้าวดิ
นี่ใส่จวดมาเลยดู เปล่าไปตีแล้วกิน
ดีแล้ว แม่ตู้บอกให้ข่อยไปแกงหน่อไม้
อย่าไปเอาน้ำ
ท่านข่อยยังบ่ได้แกงเลย ข่อยก็มา ข่อยก็นอนอยู่ในโซฟาเซยตูดอยู่ เอ้า กงแนบท้องข่อยบ่ได้หิวปานใด ข่อยก็นั่งเซยตูดแล้ว แล้วแม่ตู้ว่า ไปแม่ไปเฮ็ดกินดาว ประตูมา ประตูหิวข้าวได้หาว่ะ
ตอนโทรจักโมง
ข่อยนะ จาก 9 โมง 10 โมงนี่แหละ
บ่ได้ว่ะ ค่ำๆ มาแล้ว บ๊ายบาย อ๋อ แม่นอีหลี
มาก็นอนอยู่กันแหละ เขาไปใช่นี่ ไปเบิดแหละ มาก็นอนเฉยตูดอยู่บัดนี้ มีตู้ว่า พอตู้สิมาแหละ ไปได้แม่ไปแกงแล้วหิวข้าว <laughs> ก็ได้ เอ้า เขายังบ่ได้กินข้าวบ่จ้าวะ
ไปกินน้ำเฮาไปเที่ยงบ่เฮาไปเนาะ ประมาณ
บ่ายเลย
เที่ยงกว่า
ไปก็ได้ เตะไปแกงกับบ่ฮอด 20 นาทีดอก น้าวิวนะ คนเก่งฉันกินข้าว อ้าว บ่ปากน้ำไผ กระมุบกระมุบอยู่นี่
จบอีหมาห้างเดียว
ว่ะ จบอยู่ห้างเดียว
ห้างที่สองก็คือไปเอาอะไรละ
ยืนถ่า ถ่าแล้วบังหึง
ว่ะ ห้างนี้บ่
ยืนเมื่อย
ห้างนี้ร้านนี้บ่ เออ
ประตูคือเที่ยวออกเที่ยวเข้า
คือบ่
เย็น ออกมาแบบฮ้อน อะไรเห็นไหม
เข้าไปอีกดิ คนลูกค้าเรามันหลายเนาะ สิเข้าไปยืนอยู่หั่นกะ
ไม่ใจเพราะเดี๋ยวมันงานคือจะหมาอยู่นะ มันหาบ่มีมันนั่ง
เอาเก้าอี้นั่ง
ชวนเสี่ยวเขาในหลังบ้านเพิ่น
เสี่ยวบ่อยู่
เสี่ยวบีอยู่
เสี่ยวบีบ่อยู่บ่
อยู่ ยินเสียงอยู่ตอนนั้น
เมียใหญ่ดงบุญด้วยนะ
มันถามมันแนวสดตอนนั้นเด้
เมียใหญ่ลุงบุญแน่นะ
พี่น้องเราบ่เนาะ
ฮะ
พี่น้องเอลาน
รู้จักกัน
อันพี่น้อง
ใช่ละ เราของเจ เจราน
คนงานเรา
เจรานนะ
ที่เหลือ
มีเวียดมีแก้วข้างในไว้
แกงแต่เดียว อะไรหรอ
เฒ่าเด้อ
เอายัง กินรถเดี๋ยวสิไปขายดอก กินรถ
โอ้ยแพง
ขอบใจจ้ะ
เออ โอ้ย อยู่แต่หึงบ่ได้แพงกันบ่
น่าจะ
เพิ่นนะเพิ่นสิตก
เพิ่มแพงเพิ่มแพงเพิ่ม
มามา
แพงกูมื้อ
ตายห้อง
เริ่มมากเลย
บาดมงมื้อนี้แบบซื้อหลังสีมื้อนี้แหละ บ่ได้เมือง
เพื่อน
เห็นอยู่เห็นอยู่เราชื่อจังสีกายเมื่อเช้า
เพื่อนใคร
มันแม่น
เฮ้ยเป๊ปซี่กวดชิปนะว่ะ
กวดไหน
เป๊ปซี่ได้
แปดอันโตที่ชมที่ชมนั้น
เจ็ดแปด
แปดบ่ดีเด้ขาย
ขายอยู่จะขายเอากำไรอยู่มันมาขายรูป มันขายรูปแล้วบ่ได้แบบ
ขึ้นดอก เอาเลย บ่ เก่งเลยคน นั่น แม่กินยากินได้เลยบ้านไปขี่ดูได้เลยนี่ เนาะ
คุณบอกไปอยู่เดินคุณบอกอยู่นี่บอก อยู่ไหนไปทางไหน อยู่บ่ถอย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  เรื่องนั้นประตูคอยถอยอยู่
ไม่เป็นอยากให้หรอกคุณหมอ อยากให้หรอกคุณเดียวอื่นนะ เสร็จอยู่ได้ผักอันนี้ กินตอนนั้นเราใส่ไข่ลายเนาะนี่เมียชีเรามาเห็ดให้กินตอนนั้นใส่หมูก็มาได้ค่ะ
ไปใช้น่ะก็เฮ็ดกินก็เฮ็ดกินสองสามเทื่อตอนนั้นก็อีดิ
คนมันคือนู่นละ ไปบ่ายพะโลงละ เฮ็ดไข่ชื่นหมูเนาะ เรากินได้แต่ไม่บกบ่
อืม
เออ ขาดอย่างหนึ่ง เขาคือใช้ในทุดิน
ไปนะ โอ้โหยิ้มแท้ อืมไม่เขาก็ขายไหม
อืม
โอ้มันครบสูตรมันเนาะมันโมเมนมันแม่นแนว ต้องใส่ดิ
นี่มือกันหลายมือสิบปลายมือนะ หลายมือกับพ่อ ถึงเลย แต่ป้าประดิษฐ์ผมเพื่อ มือกับพ่อ
ตูดใส่ตูด
สาตูดตูดดิเฮ้ย
ป้าเสียเดียว
อ๋อคือมีอยู่คนเดียวเฮ้ย
ตู้ตู้นะตู้เฮากันยับไปเนาะ
ก็มาเยอะ
ตู้เฮากันยับไปเฮากัน
มันชี้ยากที่เฮ้ย
กินน้ำมากิน เข้าไม่แตก กินน้ำแซ่บ
ให้เขากินอิ่มได้กินหลังบ่
เอานะ
อืม
ยังไม่เลย
เอามัน มาแฟนเขาไปอิ่มยันเขาขาที่
อืม
กินเตะข้าง
เขาบอกอีมีตาเขียวคือดื่มแล้ว
เขากำลังหิวย่ำเขาโมโหหิวเฮ็ดได้สิ
โอ้ย แมวนะ
โอ้แซ่บไปเลย แซ่บเห็ดเป็น
อ๋อ
เป็นนัวแล้วจังพ่อมจังแตกถุงไง
มันเสียไม่ได้ขวดน้ำมัน
เตะถุงใหญ่นะ
ที่ยังสูง
บัว บัวหมู บัวหวานในตู้ มันทอดปลาครับ
ยังไม่ยากแรง
มาถูกอ่ะ อืม
กินใจเลยเฮ้ย
มัน ตอนเต็มใจว่าเฮ้ย
เงิน เงิน10 ล้านเดี๋ยวเงิน 50
เอากันสิมาจิ้มอยู่ยัดเขาแหละนะ
อาหาร 10,000นะ
หมูนะ
ฮะ
กันย่างว่าสิมาจิ้ม
เอาสั่นบ่ซะ
ยัดเขาของย่างเซย
โอ้ว่าตัวใช่ไหมจิ้ม
เอาเห็นหมูจิ้มแวบๆอยู่
อืม
ว่าสิมาจิ้มจักบาทใส่ถุงยางเรียบร้อย
นี่เด้รวมตัว
เรียงกันบ่อย
เอา กินกันกินหน่อไม้
กล้วยมันเฮ้ย
มัน
คือทำมันไป กล้วยบ่ปันเลย
มักแข้ง
แซ่บบ่
แซ่บได้ข่อยมัก
อืมทำมากันแซ่บแล้วติ
ไปว่าแดดนั่นแหละข่อยสิไปเอา
อืม
ว่าบ่มักข่อยบ่ไปเอาครับ บ่น่าผม
เละทำติ
แต่มันเขาไม่ได้กินเกลือแกงก็แกงง่ายมันก็แค่นะ
เราไปเลยที่มา
ทำนี่กันกินบ่ว่าหรอก
อะไรว่าที่ไหน
อืม
มาเขา
บ่หลายดอก พอดีกิน
อืม เฮ้ยอีตูนได้พวกเลย
ยังเฮ้ย
หัวเลย
หัวบ่
หัวบาดเดียว
หัวบ่กินนี่เนี่ย
อืมเอ้ยว่ะ
คือฉันเจอเพื่อนเลย
แล้วก็โอยจิเฮ้ย
อืม
ว่าคือว่าตกจงตกใจแบบโอ้ยอย่าน่า
นั่นแหละเสียงค่ะ
ใจยา คือจะเป็นลมอยู่เฮ้ย
<laughs> คนแหน่นท้องไง อยากแห้งบัดอิ่มไวเฮ้ย
เป็นได้ลูก ฮะ เดี๋ยวไปเพียงน้อยอ่ะ
มันเด็ดเลยอ่ะมันหอมเลย
มันห่อนได้ลูก
มันหอมเลยแต่ฮะ หนักเด็ดซองเนี่ย จะนั่งลงไป
เดี๋ยวไปทางไหน
อยู่หน้าน่าเย็น
บ่คือกัน อยู่หน้าห้อนคือกัน
เดี๋ยวแล้ว
ไป
ตอนข่อยไปเอาอัน
ไป
อยู่แล้วมันเด็ด
ได้ขนมใหม่ลายยิ้มหน้าหน้าเฮา
หน้าเราห่มไม่ละ
อืม
ต้นไม้หลายหรอกนอนอยู่ในตูบน้อยนะป้า
อืม
เด็ดเลย
พ่อยังหึงแล้วไปนอนอยู่
จะจ้อย
เอามาแข้งแล้วก็พากัน พานอนในอู่ แล้วก็ไปนั่งอู่นั่นมันขาดก็
เดี๋ยวน้อยน้ำหน้าเย็นได้
อืม
ตัวไม่แล้ว
มัน
กลับไปเลย
ถ้าใครไม่ได้หรอก
ในของเฮาจ้ะ
มันของเฮากับยามัน สำคัญหรอก
ของเฮาคือตั้งอยู่นี่
เดี๋ยวมีเจง
เพิ่นยังถ่ายอยู่บ่จ้ะ มาปิดไว้
คิดเห็นนะ
รัวเลยติ
รัวเลย
จะมียัง
ก็ได้เฮ้ย
จะมียังไม่ยา อุ้ยจุ๊บปุ้ย
ของแท้ของแท้แต่ว่า เจ้าว่า
ไปบ่เก่าว่าดูบ่
เรานั่งเออให้
ยังวะ
ไปว่าเอาไว้หมูเกาไว้นี่บ่เจ้าเออเจ้าเขาว่าอือ
คือตังบ่
อืม
หมูดับ